ช่วงนี้นะคะกลยุทธ์การลงทุนใน SET50 Futures ค่ะผู้เชี่ยวชาญจะมีมุมมองอย่างไร ไปติดตามชมพร้อมกันนะคะกับคุณพรรณงาม อารยวุฒิค่ะผู้อำนวยการฝ่ายวิจัย Classic Gold Futures อยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ค่ะ คุณพรรณงามคะสำหรับกรอบการเคลื่อนไหวของตัว SET50 เช้าวันนี้ยังค่อนข้างทรงตัวนะคะเราประเมินทิศทางการลงทุนในตัวตลาดอนุพันธ์ยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้
ค่ะก็ยังมองว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะคะในช่วงแรกก็ SET50 ลงมาทำโลที่บริเวณ 1,029.40 จุดนะคะแล้วก็ขึ้นไปทำไฮที่บริเวณ 1,035 จุดได้นะคะปัจจัยบวกก็ยังเป็นในเรื่องที่นักลงทุนต่างชาติเข้ามาซื้ออย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ ตลาดหุ้นดาวโจนส์ก็ยังปรับตัวเพิ่มขึ้นได้แรงนะคะจากการเก็งกำไรผลประกอบการในไตรมาสที่2นะคะสำหรับเศรษฐกิจไทยเองแนวโน้มในครึ่งปีหลังก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็นักลงทุนก็เก็งกำไรในหุ้น สลับกันไปนะคะมีการเปลี่ยนกลุ่มเล่นบ้างแล้วก็เก็งกำไรผลประกอบการไตรมาสที่2นะคะส่วนปัจจัยลบก็เป็นแรงขายจากนักลงทุนสถาบันนะคะแล้วก็ยังมีความเสี่ยงในเรื่อง ปัญหาความรุนแรงในฉนวนกาซาแล้วก็ความขัดแย้งทางการเมืองในยูเครนนะคะเราก็มองกรอบแนวต้านของวันนี้ที่บริเวณ 1,035 จุดถ้าผ่านได้นะคะก็มีโอกาสไปต่อที่บริเวณ 1,045 จุดในสัปดาห์นี้นะคะแต่ว่าในระหว่างทางก็คงจะมีแรงขายทำกำไรแล้วก็ย่อตัวลงมาบ้างนะคะ
ค่ะ
ส่วนแนวรับนะคะที่ 1,030 จุดแล้วก็ 1,023 จุดนะคะส่วน SET50 Series U14 นะคะแนวต้านก็มีที่ 1,027 จุดแล้วก็ 1,039 จุดนะคะคือถ้าผ่าน 1,027 จุดไปได้ก็มีโอกาสไปต่อที่ 1,039 จุดส่วนการย่อตัวนะคะก็มีแนวรับที่ 1,020 จุดแล้วก็ 1,015 จุดนะคะ
ค่ะ
ค่ะคุณพงามคะภาพรวมทั้งสัปดาห์นี้มีปัจจัยอะไรที่นักลงทุนจะต้องจับตามองแล้วก็ส่งผลต่อภาพรวมการลงทุนในช่วงนี้บ้างคะ
ค่ะสำหรับ ในช่วงนี้นะคะก็คือมีการปรับการคาดการณ์อัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจของไทยนะคะซึ่งสภาพัฒน์ก็ออกมาว่าเตรียมจะปรับเป้า GDP ปีนี้ใหม่นะคะน่าจะเป็นในลักษณะที่ปรับตัวดีขึ้นนะคะรวมถึง ก็มีโบรกเกอร์หลายๆรายนะคะที่ปรับเป้าในตัวของดัชนี SET Index เพิ่มขึ้นมานะคะส่วนทางด้านต่างประเทศเนี่ยก็ยังเป็นในเรื่องของการประกาศตัวเลข ของสหรัฐอเมริกานะคะซึ่งที่สำคัญก็จะมีในวันพรุ่งนี้นะคะยอดขายบ้านมือสองแล้วก็ดัชนีราคาที่อยู่อาศัยนะคะแล้วก็ในวันพฤหัสมีจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ยังไงก็ตามก็ต้องติดตามในส่วนของ ในประเทศของเราด้วยนะคะ ก็คือการแรงขายของนักลงทุนสถาบันนะคะ ว่าจะมีออกมาต่อเนื่องต่อไปอีกนานแค่ไหนนะคะ ถ้าหากว่านักลงทุนสถาบันลดการขายลงมานะคะดัชนีก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้ต่อเนื่องนะคะ รวมถึงแรงซื้อของนักลงทุนต่างชาติด้วยนะคะ ก็เมื่อวันศุกร์ซื้อลดลงไปเล็กซื้อลดลงไปบ้างแล้วนะคะ ก็ดูว่านักลงทุนต่างชาติจะชะลอการซื้อหรือไม่นะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้พูดคุยเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะมุมมองจากคุณพรรณงาม Classic Gold Futures นะคะก็ให้มุมมองไว้สำหรับภาพ
ค่ะ
Set 50 ค่ะ แนวต้านหลักยังเป็น 1,035 ถ้าผ่านไปได้นี้มีโอกาสไปต่อได้ด้วยค่ะ